สวัสดีครับ มาชมคู่สำคัญครับระหว่างทีมป่าโย่งกับอารีบาครับ ป่าโย่งก็มีครับอิดสุริสารนกน้อยโคราชนะครับ ทีม อารีบาก็มีตัวเตะคือนุบุรพาตาหวานนะครับ คู่นี้ใครชนะเข้ารอบรองครับ เตะท่วมบล็อกครับลูกนี้อิดนะครับน้องอิดสุริสารนะครับเจ้าของฉายาวิโยคขลมครับจากปักใต้ครับหนุ่มปักใต้นะครับ ตัวชงก็นกน้อยโคราชนะครับ ลำโคกครับรับชมแก้วน้อยรับชมนะครับเจตุรพลรับชม โยงเปิดลูกนี้ครับนุเอาไหมครับ โอ้โหหนักหน่วงรุนแรงนะครับรูปร่างสูงใหญ่ครับสูง180เซนติเมตรนะครับตัวเตะของอาลีบาครับ สุริชัยครับ เป็นภาษาอังกฤษรับชมนะครับขอบคุณรับชมครับผม ขอบคุณที่ตามครับรังสิตปทุมธานีนะครับใครที่ทักมาครับอยู่ที่รังสิตนะครับ200 ปีครับ ทีมที่แข่งขันวันนี้ก็มี31 ทีมนะครับ FC จากศรีสะเกษนะครับโอ้โหอาร์มโมบายครับ ซ่อมโทรศัพท์ครับคนสวยซ่อมฟรีหุ่นดีครึ่งราคานะครับสำหรับ อาร์มนะครับ สุริยาช้างทองรับชมนะครับ ใครชนะเข้ารอบรองครับสำหรับ ช่างโย่งเตาปูนกับอาลีบาครับ นางฟ้าติดปีกรับชมนะครับ เตะ ลงกับบล็อกครับลูกนี้ครับตัวเตะนางนวงครับหมายเลข8นะครับน้องนุบุรพานะครับ FC โย่งครับบอก เอกรัตน์นะครับจากใต้ถนนของห้านะครับ แชมป์วันนี้ก็รับ 10,000 บาท 5,000 1,000 5,000 5มีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมครับ 1,000 บาทนะครับ1ตำแหน่งนะครับ จะได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการและแอดมินนะครับ กำลังเข้มข้นครับจาก31ทีมเดี๋ยวนี้เหลือ8ทีมนะครับใครจะได้เป็นแชมเปี้ยนรัตนโกสินทร์200 ปีแอนลูสรีครับครั้งที่3ที่รังสิตปทุมธานีครับ เอระยองไม่ได้มาครับเอระยองวันนี้ไม่เห็นนะครับออฟทียุทธก็ไม่เห็นนะครับ น่าจะไปฉลองแชมป์หนองบ่มกล้วยที่ไหนนะครับไม่เห็นมานะครับสากุลรับชม วิเชษนะครับวิเชษนะครับหรือจ่าบอลรับชมนะครับจากจันทบุรีครับเทิดศักดิ์รับชมนะครับ นกน้อยโคราชยกลูกนี้อีดวิหกเหินลมเตะท่วมบล็อกครับลูกนี้ครับ <laughs> นี่ระยองมาแข่งที่ไหนครับ รู้สึกว่าจะเห็นเอระยองแวบๆนะครับเห็นประมาณ ไม่กี่ชั่วโมงครับน่าจะมีธุระนะครับเอออฟระยองมีธุระ จันทิมาแมนยูรับชมนะครับ เพื่อวันพรุ่งสู้วันนี้ครับเพื่อวันพรุ่งสู้วันนี้ FC นุครับโอเลี้ยงคนจันทร์รับชม ใต้ทางด่วนของห้ามไม่ได้ส่งไปร่วมครับเบียดไม่ถึงโอ้ ไม่ถึงก็มาได้ครับสนุกสนุกครับอย่าไปคิดอะไรมากครับการกีฬามีแพ้มีชนะครับเอาประสบการณ์นะครับเอามิตรภาพ ถือว่าเราได้ร่วมกิจกรรมนะครับ มันก็มีทีมหนักไม่หนักครับวันนี้ครับที่200 ปีนะครับปืนใหญ่ไร้พ่ายรับชมนะครับใครที่เป็น FC ของน้อยโคราชครับช่วยกดไลค์กดแชร์น้องFC ของน้องอิดนะครับ มีหกเหินลมจากปากใต้ครับ FC ของนุบุรพาตาหวานครับกดไลค์กดแชร์ครับติดตามครับ PFC ครับอนุวัฒน์กระจกอลูมิเนียมช่างต่อครับเตยใจดีรับชมครับ ฝนก็จะมาครับลมแรงนะครับผมบอกให้เร่งนะครับ วันนี้4 สนามครับ ไม่อยากให้เสียเวลาครับไม่อยากให้มีการจับฉลากรางวัลนะครับอยากให้เตะจนรอบชิงชนะเลิศนะครับ มารอบ8นะครับเอระยองครับ ตัดยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ ลมเริ่มมาแล้วครับ 8-7 ครับเซตที่1ครับป๋าโยงเสิร์ฟครับ ลูกนี้ยกครับนุว่าไงครับท่วมไหม โอ้เตะ โอ้โหแก้ไขไม่ข้ามครับลูกนี้ครับขอบคุณแอดมินถ่ายทอดความมันสู่สามารถครับคุณครับ เมื่อวานเราอยู่มุกดาหารนะครับ <coughs> นี่คมคำสร้อยกลับมาถึง 5:20 นะครับ โอ้เดินทางทรหดมากครับเหนื่อยครับเหนื่อยแต่ก็ ถ้าไม่ชอบทำไม่ได้ครับถ้าใจไม่รักก็ทำไม่ได้ครับ ลมแรงครับ พิชารับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับให้กำลังใจนักกีฬาให้กำลังใจฝ่ายการแข่งขันนะครับให้กำลังใจผู้บรรยายนะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับอาลีบาบาครับ 9-8 ครับเซตที่1ครับ เสิร์ฟมาโอ้โหต้องเตะให้ข้ามลมแรงครับเตะ ลงกับบล็อกนะครับลูกนี้ครับ ผมกลัวฝนตกเหลือเกินนะครับวันนี้ครับ การไลฟ์สดทาง Facebook ครับแต่รอบ มีโก้ครับรับชมนะครับโก้ตีไก่ชนฟาร์มข่อยก้อนพัฒนา ยังไงก็ต้องเตะให้ถึงรอบชิงครับลูกนี้เตะให้ลงโดนเกี่ยวครับยกเองนุบูรพาตาหวานเตะหายครับโอ้โหหนักหน่วงรุนแรงครับ รูปร่างสูงใหญ่ครับนุบูรพาตาหวานนี่ครับ ลมก็มานะครับไม่รู้น้องฝนจะมาหรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องรอนะครับไม่มี พึ่งโมบายฮะพลังครับรับชมนะครับ ออนครับชื่ออะไรนะครับน้อง ปกติผมก็ ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็กลัวแบบ อ่านผิดนะครับ วันดีเลิศชัยประดิษฐ์บุญมีมากรับชมนะครับ นิโรธรับชมจากอยุธยานะครับ อาลีบาส่งครับ10หยุดครับตะกร้อเข้าสนามนะครับ ถ้าฝนตกทางนี้ก็คงหนาวถึงคนทางโน้นนะครับพึ่งนะครับ ตามป่งขามถาวรดีเลิศครับเสิร์ฟไม่ข้าม บอกเอฟเสิร์ฟไม่ข้ามครับรู้ยังมี รางวัล10,000 บาทก็ไม่น้อยสำหรับนักกีฬาครับนักกีฬานี่ก็มี เดี๋ยวนี้นะก็มีอะไรดีๆขึ้นมาเยอะครับต่างจากสมัยก่อนนะครับ11-10ครับเซตที่1ตัดยอดลูกนี้นกน้อยโคราชยกครับ โอ้โหยกล้นนะครับนกน้อยโคราชนะครับลูกนี้ครับ2-10ครับเซตที่1ครับอาลีบาส่งครับ เสิร์ฟไม่ข้ามอีกครับเหนื่อยเพลียจากการเดินทางนะครับ11-12ครับ ตัดมาโอ้โหนี่มีผลจริงๆลงมาเสิร์ฟพัดเน็ตครับนกน้อยยก1 2อิด โดนบล็อกของนุบูรพานะครับโอ้โหนี่ครับ ชงไกลเป็นกำลังใจให้นักกีฬานะครับได้นะครับในการแข่งขันแต่ละแมตช์ ตัดยอด ลูกนี้นกน้อยโคราชยกครับอิด เตะทัดบล็อกโอ้โหไม่ทันนะครับ ปายงตะปูนที่เสิร์ฟครับเสิร์ฟโดยบอยไซด์นะครับจากทางอากาศครับ เสกสรรแก้วมาลานะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับต้องเก็บใช้นะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามลูกนี้ยัดตัวยก14-12ครับ โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามอีกครับ ที่1 10,000ครับ 15,000 1,500 1,500แล้วก็รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม 1,000 บาทนะครับ รัตนโกสินทร์แอนลุงสุริครับครั้งที่3ที่รังสิตปทุมธานีครับ 13-14ครับเซตที่1ครับ ลูกนี้ต้องเกมครับเตะหายไหม โอ้โหเตะออกครับลูกนี้เหลือ โอ้เตะออกยังไงครับลูกนี้ครับนุ14 เท่า ครับใครจะขึ้นก่อนนะครับเซตแรก เปิดลูกนี้ยกมาครับ โอ้ทันไหมครับนกน้อยโคราชครับต้องโอ้โหแหลมไปนะครับลูกนี้ 15-14ครับ ตัดไปเปิดครับลูกนี้นกน้อยยกครับอีกต้องเตะให้ลงครับ บล็อกดีครับเกมครับเซตที่1ครับอาลีบาชนะ ปายชมนะครับ โคราชสุทธิสารนะครับ อาลีบากับช่างโยงครับ เปิดมาบอยยกเองครับต้องเตะให้ลง โอ้โหเตะลงกับบล็อกครับลูกนี้ครับน้องเข้าตังซิ่งรับชม เนี่ยฟงรับชมนะครับจากนครปฐมครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ นกน้อยโคราชยกครับลูกนี้อิดต้องเตะให้ลงครับ โอ้โหนิดเดียวครับลูกนี้ ไอต้าตัวแสบเส้นทางลูกผู้ชาย นานๆอย่าเตะฟุตบอลนะครับ จะทำให้ข้อหรือเข่าเสียนะครับเป็นหลายคนนะครับเพราะ ฟุตบอลนี่คือเล่นกันแรงนะครับตะกร้อนี่คือใช้เบสิกแล้วก็ทักษะนะครับ ลูกนี้ยกมาครับต้องเตะให้ลงนุ โอ้โดนเกี่ยวไม่อยู่ครับน้องน้อยโคราชเกี่ยวหลังเท้า เนี่ยฟงครับวันนี้8ทีมสุดท้าย ตะกร้อเข้านะครับ หยุดเกมนะครับ ลงน้อยโคราชนะครับยกขึ้นมาครับอีกต้องเตะให้ท่วมนะครับ ทัดบล็อก ลูกออกนิดเดียวครับตรงนี้ครับรอบ8มีทีม จัดแซบ รอบ8ก็มีนี่นะครับ ที่แข่งอยู่ก็มีเรื่องเมืองนนท์นะครับ อีกสนามหนึ่งเป็นอีก3สนามครับเดี๋ยวเช็คให้นะครับผมก็ไลฟ์สดให้ก็อาจจะเช็คไม่ทันนะครับเพราะว่า ต้องสนใจเกมนะครับเตะลูกนี้โดนเกี่ยวครับนกน้อยโคราชครับยกมาอีกต้องเตะให้ลงครับเตะท่วมบล็อกครับลูกนี้ครับต้องดึงให้ท่วมนะครับ ต้องเล่นตามสภาพนะครับเพราะลมแรงหรือว่าฝนก็ต้องก็เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ แชร์นะครับบอกว่าชลินแสงสุวรรณคุณชายชาวไว้บอกนกน้อยโคราชสู้สู้ค่ะ สมทรงคอนอนหนึ่งรับชมครับ ตัดมานุเปิดนะครับ ลูกกระโดดขึ้นใช้ฝ่าเท้าสะบัดนะครับเปลี่ยนทิศทางของลูกนะครับ จากการเตะเป็นเหยียบนะครับ เวลาได้ไม่นานนะครับ เพียงแค่1วินาทีคุณต้องเตะลูกนั้นลูกนี้นะครับ วิสรุรับชมนะครับจักรพันธ์เฟิร์สรับชมจากชัยภูมิครับ เอบาเสิร์ฟปันยอดอิดเปิดตรงน้อยโคราชยกครับอิด โอ้โหดึงมาทำ จากชัยภูมิบอกมองแล้ว สมเกียรติทองรับชมลูกนี้ตัดยอดนกน้อยโคราชยกครับ เตะลงกับบล็อกนะครับลูก แน่นอนครับบอกหัวเราะครับ บอยซ้ายเสิร์ฟครับตัดไปลูกนี้จับ นุบุรพาโอ้โหครับเตะหายครับลูกนี้ครับหนักหน่วงรุนแรงครับดุดันนะครับ ไม่มีนะครับทิพากรครับไม่มีวุฒินะครับ วิมล ลมแรงมากครับ ลมก็ต้องเตะนะครับ เตะทัดบล็อกครับลูกนี้น้องน้อยโคราชยกใหม่ครับ โอ้ ลูกนกน้อยเล่นลูกเร็ว กระโทกครับ6-5ครับเซตที่2ครับ รอบนี้ไม่มีให้แก้ตัวนะครับแพ้คือตกนะครับ ยกมาโอ้โหครับเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับสำหรับนุหมายเลข8นะครับรูปร่างสูงใหญ่นะครับ พี่สุชินปานทองรับชมครับจิรศักดิ์อิ่มกระโทกรับชมครับ6เท่ากันครับ จิรวัฒน์รักเสมอวง เปิดเข่าครับตรงนี้นกน้อย อิด เตะท่วมครับลูกนี้ครับ 100 ปีแอนลุงสิครับครั้งที่3ที่รังสิตปทุมธานีครับเบียร์แสนชัยรับชม ลูกนี้ทำยังไงครับลูกล้นครับ ตัดหยอดครับตรงนี้น้องน้อยโคราชอีกต้องชงเองกินเองครับ โดนเกี่ยวครับ ยังมานะครับต้อง เตะไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ ลมมันฮิราชรับชมครับธีรวัฒน์หุนติราชนะครับ8-7ครับ เปิดลูกนี้ได้ครับนุครับเตะหายหรือเปล่าครับ ทัดบล็อกออกครับ8 เท่าครับเซตที่2ครับ ตัดยอดลูกนี้ครับ เตะท่วมครับลูกนี้ครับน้องอิดครับ 9-8ครับ 1-1รับชมครับ เตะหายครับลูกนี้ครับ เตะกลางคอร์ดครับลูกนี้ หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกครับตามสภาพร่างกายครับยังหนุ่มยังแน่นนะครับรูปร่างสูงใหญ่ครับ9 เท่าครับ เตะลงกับบล็อกครับลูกนี้ครับ ลูกชายหลารับชมนะครับ เปิดดีครับลูกนี้ครับ ลงกับบล็อกลูกนี้ครับ นิดเดียวครับเกือบติดบล็อกของน้องอิดนะครับ สยามบุญรับชมนะครับ10 เท่าครับ ตัดยอดตรงนี้นกน้อยโคราชยกครับ เตะทัดบล็อกครับตรงนี้นก นุ เตะท่วมครับตรงนี้ครับฝนลงแล้วครับ ตกครับผมตกครับผม